สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องระน้อยลำเพลิน Official นะครับ มื้อนี้พิกัดอยู่บ้านลังแลโอ้ยบ้านเพกนะครับ บ้านเพก อำเภออุทุมพรพิสัยนะฮะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ประกาศนะครับบุคคลที่อยู่ภายในนะครับที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กินแล้วบอกเขาสวัสดีครับ
ก่อนนะครับทางเจ้าหน้าที่จะได้จำบัตรขายตั๋วแล้วนะครับขอบคุณครับ
มา อยู่ร้านตามสั่งนะครับว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ
มาพอดีแล้วคนจะเป็นนางผู้เดียวตี
นั่งอยู่นั่นแหละอยังมาไก่หมู
แม่อีนี่ก็ได้กูยังเอิญมันมา
เอิ้นมาหยัง
เบา เนาะมันไม่ได้เป็นตาเดียวเนี่ย
ตาแดงคักคัก
บ่เป็น
ตาแดง
มันเป็นคล้ายๆตา
บ่แม่นเป็นตาแดง ตาแดง
หมอแมน
หมอละบอกว่าเป็นตาแดง
แมน
เออ
หมอละซองเบิ่งและบอก
โอ้ย
กินอะไรวะ
อย่างอ่ะ
กินอะไรดีนะ
มันไข่เขากินทั้งซีรีส์
อันไม่จะสั่งอย่าง
กินเขาแล้วแล้วไปหานวล
ร้านนาร่วม
วันนี้สิวดลไม่ไหวนะคะ
ขอ อนุญาต บ้าน นี่เม็ดยังดอกเขาจาง เป็น วัตถุเล็กๆสีดำๆ
จำ
ของแสบของจาง
ตาเป็นไรอ่ะ
ตาเป็นผัวของยาย
ฮะ
น้องยาย ทั้งหมดทั้งหายสู้ให้เวลามันเนี่ย
มันอันจนเป็นหวัดเนี่ยเออมันจนมันน้ำลูกหมูกไหล
เออมันอันนี้มันเชื่อมกัน
เออมันเจ็บ ฉันนอนบ่ได้เลยฉันฉันนอนฉันเอาอันผ้าห่มมาซับตาไว้ตลอด
มันเป็นหยัง
มันน้ำตาไหลว่าเศร้าเลย
บ่
แต่เออ
เอ้าทำไมตาแตก
เครื่องตา
ตาแตก
ตาแตก
อาลาตี
ตาแตก
ตาแตก
มันเครื่องมันเหมือนมีเม็ดอันเอียงอยู่
มีเม็ดบีด
มันมีเม็ดอะไรอยู่ข้างในตา
เหมือนมีเม็ดบีด
เห็ดตาแมว
เม็ดตาเม็ดอะไร
พี่กระตือคุณตา
ที่กระตึกเปขึ้นตาอะไรอีก
พี่วัดขึ้นไม่ได้แล้วอุ๋งอิงไปร้องน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนไปต้องรับไฟ
โอ้ยตัดออกก็ได้ตัดออกก็ได้ว่าเป็นหยังอีหลี
ไม่ได้
ให้แล้วนะถึงใจมากเลย
อ่ะซ้อมเลยซ้อมเลยน้ำมันขาดแคลนเลย
องค์หญิงต้องรับบทพระสังแทนเลย
เป่าเป่าเป่าตา
มาเป้าให้
หาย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 
งูเห่าได้นี่
หาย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 
ตั้งตาตาเดียวมือนี่
เออ
ไอ้ตีตา
ให้เห็นยังอย่าให้กูได้ตี
อุ้ยตาข้างเดียวบ่หมอว่าจังได
งูเขาเป่าตากัน
มันยังว่าท่านหาหมอแต่ไปตลาดขายยาได้ต้านอันเนื้อกรอกตากับมันน้ำยา
เอาตีที่หยังซะ
ก็ปิดไว้
ติดกันฝุ่นไง
กันฝุ่นกันแสง
ใช่
บ่ได้มันเจ็บไง
เอาออกให้บ่ไง
พระเอกตาเดียว
กำลังใจให้ด้วยครับเด้อพี่น้อง
มันแสบมากเลยมันเป็นวัดวัดเศร้าแล้วไม่ได้ไหนมันเชื่อมกันเนาะมันบ่ได้ให้มันเจ็บตาแล้วมันเป็นหวัด
เอาเนี่ยเอาเนี่ยอีหลาเอาเอาหายเลย
ไปตีไปขา
หลาไว้เอาละหายเลย
ว่าสิบ่มาว่าสินอนอยู่รีสอร์ทก็เป็นห่วงหมู่กินฮอดหมู่ก็เลยมานอนหลังหานเอา
เอาพี่ลาบ
นี่ดิลาลาบ่
โอ้ยอะไรเนี่ยนะลอง
แต่งหน้าบ่ได้พร้อมแม่
ฮะ
เป็นแนวแท้
อืม
ลองอีหยังโอ้ยจะไปสิสิไปลองจะเพลงพี่บ่าอีหยังสิมานำกับน้ำมันขาดแคลนอีหยังนี่หั่น
อุ้ยพี่พี่บ่ามาจัด
ไอ้จังสิไปลอง
กินข้าวกินข้าว
ได้หนูเอาเขาไปเก็บก่อนนะ
โอเค ออกมาเด้อ
ทางพี่ทางพี่เอาทางพี่มันจังสิมันเออนั่นล่ะจังสิเศร้า
โอ้คันตบคางนี่เราเศร้าเลยบ่อ๋อโอเค
หายเลย
หายเลย
ไปนะ
ยังยังเลยล่ะยินดูเลยว่าน้ำบาป
มาส่งกันนะว่าบ้าตีอาวิได้ล่ะ
ว่าน้ำบาปแก้มบ่
อีหยังดีดตาแม่
แก้มน้ำบาปพี่น้อง
มันคือเม็ดเอียงใส่ตาบ่ มันคือเม็ดมีเม็ดอหย่างในตา
เป็นภูมิแพ้แล้วมันนี่หรือเปล่า พี่ว่าเป็นภูมิแพ้ได้พี่น้อง
เมื่อเช้าก็บ่เป็นเด้เช็ดหน้าปุ๊บ นี่แม่นั่นเม็ดอะไรเนอเข้าตา
บอก ขอบคุณ
เมืองเมือง เมืองเอาเป็นมาปลามานำแน่
แม่เจ้าเรื่องตาไป
ล่างแล้ว
บ่มีอย่างออกมา
อืม แต่ว่าตอนนี้
ออกสองเจ็ดหกข้างบน
โอ้
พี่ว่าเป็นภูมิแพ้ง่ายๆพี่น้องขั้นหมอกลงนี่เราเป็นลูก
บ่แมนว่าแต่เป็นนี่ล่ะบ่ได้เป็นง่ายคัก
เป็นเลย
บอก
ๆบ่เป็นเลยนี่นี่เป็นพยานเท็จนี่นี่ให้ข้อมูลที่เป็นเท็จนี่นี่
เวลาเราอากาศหนาวดังเราสิมืบเลยดิ
บ่บ่บ่มันเป็นแต่ใด
บอก
เออ เป็นพยานเท็จได้นี่
พยานเท็จคือหยัง
เป็นพยานเท็จให้ข้อมูลที่เป็นเท็จ
บอก
สองกับหาอาจจะสลับ
เออ
ตานี่ต้องใหม่เขา
คมไปเลย
คิดว่าไม่
ปวดบ่แม่
มันเครื่องมันคือมีเม็ดอัน
มันบ่แม่นแมงใหม่บ่มีหยังเขาดอกมันสิเป็นเม็ดใสๆเป็นก้อนอยู่ข้างในนี่
แสดงว่าเป็น
ไผก็เคยเป็น
คือยังก่อนกุ้งนึ่งมา
คืออิหยังอะ
เป็นเม็ดใสๆ
อย่าไปสีเด้อพี่มันอีก
อย่าไปสีอย่าไปสี
มันสี
มือแรงงดปัดขนตา
ขึ้นบ่ได้ตัวจ้าแต่งหน้าบ่ได้เลย
แมนมันเสียบมันเป็นดีก่อนก่อนมันต้องนอนรอมันแตกไปแล้ว
คือบ่ว่าให้ไอ้
ไอ้ต้นตัวเป็น
ต้น เออ
จะเป็นอันพระจุลมณีแทนเนี่ย
เอามาเลี้ยงลำเลี้ยงอย่าง
อุ้ยสังทองลำมาสี่ปีแล้วลำเรื่องอื่นแน่เถอะ
แต่หมู่บ้านจะพากับรีเครียดเอาสังท่องอยู่มื้อนี้
ปานนี้มีคนเบิ่งบ่นี่รีเควส
เออ
เหลือคนหาคนหนึ่งเหลือแต่หมาน้อยหยอกถุงยางอยู่เงินเงินอยู่ทั้งหน้านั่น
คน
ไอ้จังมาเบิ่งอยู่หั่น
คนหนา
เอาแม่นมาสั่นมีแต่หมาน้อยหยอกถุงยางอยู่หั่น
ว่างานมันหลาย
โอ้
บอบอบอ
มารอบนั้นก็มาล่ำสังท่องอะไรเพิ่นเบิ่งเพิ่นจะมาเบิ่ง
หมอลำหลายกว่าคนเบิ่ง
นี่ลองเปลี่ยนเป็นอัน
องค์บาก
ปลาเออ
องค์ผัก
ล่ำโลดล่ำสังท่องล่ะล่ำฮอดปีหกเก้าพุ่น
เออล่ำ
อีหลี
พี่นาก็บ่ต้องซ้อม
แม่นบ่ต้องซ้อมง่ายที่ตายนี่
พี่นาก็ต้องนัดซ้อมล่ำเลยล่ำสังทองคือเก่า
ล่ำสังท่องนั่นแม่น
เปลี่ยนเปลี่ยนแต่คนเลย
เจโจน้ำในแก้วเปลี่ยน
มึง
เปลี่ยน
เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ